สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ตีม้ามังกร ด้วยม้าเทียมอีกแล้วครับท่านนะครับ ก็วันนี้นะฮะ เล่นนะช่างยันเป็นเล่นเป็นม้าเทียมนะครับ ก็ ตีเป็นม้ามังกรนะ ได้เดินก่อนด้วยนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้เขาเล่นเป็นม้ามังกรก็เลยต้องใช้ม้าเทียมนะเล่น จับคู่มาเจอกับคุณชอบหายนะครับผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,615 นะครับ ก็นานๆจะเจอกับ ผู้ที่มีเรตติ้งเยอะๆนะครับเพราะว่าช่างยันก็โดน ทุกวันเหมือนกันนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละครับนะฮะ เพราะว่าสไตล์ช่างยันเป็นหมากชอบบุกนะครับ ก็มีโอกาสจะพลาดง่ายนะแต้มก็ ลงไปเยอะนะครับเพื่อนๆฮะ ก็ เอามาว่ากันในเกมครับกินกันใหญ่เลยนะครับนะฮะเขาเป็นม้ามังกรเราก็ม้าเทียมไป แต้มนี้ก็เอาเรือออกมานะครับ ยึดครองเรือไว้ก่อนนะแล้วก็ดิบขุนหนี นะครับ ขุนเขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมก็เอาขุนขึ้นมาเก็บนะ ขึ้นมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ม้าเทียมมันเป็นม้าที่ตั้งรับนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่ค่อยถนัดมากนะครับแต่ก็ต้องพยายามหัดเล่นดูนะครับแต้มนี้เขาปู5เบี้ยมากินตัดเข้าไปนะครับ เขาใช้ม้านะมาจับเม็ดนะครับจะถอยเม็ด ดีหรือจะถอยโคนมาผูกดีนะครับ ตัดสินนะคิดในใจแล้วนะครับ ถอยเม็ดดีกว่านะครับโคนเดี๋ยวเสียหลักเยอะนะครับ ถอยเม็ดลงมาเพราะไม่งั้นเม็ดเราอาจจะตายได้นะครับ นะถอยลงมา เขาปูมาอีกแล้วนะครับเป็น3เบี้ยมาอีกแล้วนะด้านซ้าย ผมก็แทงนะสกัด เขากินตัดเข้ามานะ แต้มนี้จะเอาอะไรกินดีนะครับ เอาเบี้ยซ้ายมือหรือขวามือดีนะครับต้องใช้เบี้ยกินนะครับใช้ม้ากินไม่ได้นะเบี้ยมันจะฟันหลอหมดเลยนะครับ เขาก็กลับไปแล้วนะกลับไป เบี้ยขวามือ เบี้ยซ้ายมือของเขานี่ก็นะมาแล้วนะ มาทำลายโครงสร้างเบี้ยเราอีกแล้วนะครับ ก็ผู้ที่มีเรตติ้งเยอะๆนี่เขาก็จะเล่นนะค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับช่างยันนะ แต่นี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะเอาเรือมากด ขุนเขาไว้ก่อนนะครับเขาไม่หนีนะมันจะอีกหลายชั้นนะครับ แต้มนี้ผมก็ ใช้ขุนขึ้นไปเลยนะครับ นะขุนเราก็ต้องเป็นนายพลเหมือนกันนะครับเป็นพลทหารนะเป็นหัวหน้านะครับ คอยปกปักรักษาลูกน้องให้ดีนะครับ แต้มนี้เขาเบี้ยเขากินตัดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะใช้โคนหรือใช้ม้ากินนะผมว่าใช้ม้ากินดีกว่านะครับนะเป็นการที่หนีจากเรือที่กดเราอยู่ด้วย แล้วใช้ม้านะไปจับเบี้ยเขานะครับ ให้เขา ต้องระวังตัวนะครับเขาใช้เม็ดมาผูก เม็ดมาผูกนะ เราจะทำยังไงต่อนะครับ แต้มนี้ก็ ละลายนะครับละลายเบี้ยของเขาออกนะครับไอเบี้ยคู่ตรงนี้สวยงาม โอ้โหใช้เรือมากดนะครับ แต้มนี้นะมันก็มีหลากหลายนะครับจะกินตัดหรือจะถอยโคนนะ แต้มนี้ผมเลือกที่จะถอยนะครับ เพราะว่าถ้าผมกินเข้าไปนะครับเขาก็จะดึงตัวคู่ต่อสู้ดึงตัวเขาเข้ามานะครับนะการกินก่อน กับการกินทีหลังก็มีผลนะครับหมากรุกนะครับ การกินเข้าไปแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้นะ มันก็เป็นการดึงตัวเขาเข้ามานะครับ แต้มนี้นะจังหวะเขาก็กินตัดเข้ามา โอ้โห โดนเขาแล้วนะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้ต้องใช้ม้ากินครับ ดันไปใช้ เม็ดกินนะครับ โอ้โหเจ็บเลยครับแต้มนี้โดนลูกคาดกินโคนฟรีไป เอาละครับ ช่างยันต์พลาดนะครับ หมากรุกมันก็พลาดกันได้นะครับเราก็ <laughs> นะเป็น ก็เรียกอะไร ผู้คนธรรมดานะครับไม่ใช่ระดับเทพระดับเตียนอะไรมากมายนะครับ ก็ตามหน้าเสือไปนะครับมันก็มีผิดพลาดกันได้นะครับ แต่นี้ก็เอาเรือไปกดม้านะครับ เขาต้องกินเบี้ยเราแน่ประมาณนั้นนะ เราก็ต้องอ่านไว้เยอะๆนะครับ เขาจะกินเบี้ยเราตอนนี้ถ้าเขาใช้ม้ากิน เม็ดเราแล้วม้าเราขาดนะครับก็โดดม้าไปผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เราอาจจะได้ลุกคงลุกคาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้ก็ใช้ม้าไปผูกเม็ดไว้นะครับ คุณชอบหาย โอ้โหเป็นต่อแล้วนะครับ เราก็ ช่างยันนะครับเคยบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราเป็นรองก็หาเหมอนะครับ แต่ถ้ามันมีจังหวะพลิกกลับมาก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับตอนนี้เราเป็นรองเยอะเลยครับโคนตัวหนึ่งแล้ว เอาไม่เป็นไรกัดฟันสู้ เอาเรือมาจับม้าไว้ ม้าไปไหน ม้าเขากลับได้ไหมกลับไม่ได้ โอ้โหเอาม้ามาตาล่างได้นะครับม้ามาตาล่างได้นะมาตาล่างหนีตาเรือได้ เอา เขาทิ้งม้าเลยครับเพื่อนๆนะโอ้ ให้คืนเหรอครับ โอ้อย่างนี้ก็ต้องจัดครับเพื่อนๆนะทิ้งม้าให้เราแล้วนะฮะ เอาเรือกินเลย กินโคนเข้าไปก่อนเลยกวบเข้าไปนะ โอ้โหมาต่อมากินตรงนี้ไม่เป็นไรมากินมาไม่เป็นไรกินกวบเข้าไปอีกทีนึงจังหวะเราได้ก่อนนะเรามีจานลูกคาดด้วยเขาใช้คนกินไม่ได้เราตีลูกคาดได้อีก โอ้โหเพื่อนๆครับ เขาคืนให้เรานะฮะคืนให้เราโอ้ดีจัง กับ เป็นเท่าๆกันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ เอา เขาใช้ขุนกินนะฮะม้าอีกตัวนึงครับนะ กวบเข้าไปโอ้โหได้คืนครับได้คืน เอา สู้พอสู้ได้แล้ว เขาก็ตัดม้าออกไปเลยกินตัดก็กินกันเข้าไป นะครับโอ้โหพอสู้ได้แล้วครับเพื่อนๆนะ ม้าโคน ม้าสู้กับเรือเอาง่ายๆนะสู้กับเรือก็คนสู้กับโคนอยู่แล้วนะครับ โอ้โหยังพอได้ไป ม้าสู้กับคนก็เป็นรองนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเข็นเบี้ยขึ้นไปหงายให้ได้นะครับไอเบี้ยขวามือเขาก็ต้องตาย แต้มนี้เขาต่อเม็ดเลยนะครับ การต่อนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเขาจะใช้เรือออกมานะวิ่งออกทะเลที่กว้างอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ กินแล้วครับนะฮะ ตีลูกเข้าไป ตีลูกเข้าไปแล้วก็เขาเดินออกมาไม่ได้เดินขึ้นบนไม่ได้นะครับ มันมีตาม้าเดินหลบให้ดีๆนะครับ หลบไม่ดีไม่ตีลูกคาดอ๋อหลบไม่ได้นะด้านโน้นหลบไม่ได้แหมหลบไปด้านตรงหน้าโคนก็ตีลูกคาด <laughs> เอา ต่อตีลูกอีกทีนึงนะหวังจะลูกคาดเขา เขาเห็นครับเขาเห็นนะเอาม้ามาจับเรือ นะหมากรุกนะบางทีมันได้จังหวะนะมันก็จะได้ทำได้ตีตลอดนะเขาเรียกตีตีตีนะ แถมนี้ก็มาไล่เรืออีกแล้วนะครับเขาจะเสียจังหวะตลอดนะครับ ก็ดูแล้วขวามือไม่มีอะไรนะครับโคนเขาอยู่ห่างไกลพวกนะครับผมก็จะเอา โคนนะไปลุยขุนเขาเลย แต้มนี้ก็คิดไว้แล้วนะครับถ้าก็เรือมาจับโคนก็ตีลุกก็เอาเรือเอาเบี้ยปิดเราต้องตำแหน่งแบบนี้เราต้องคิดไว้นะครับเพื่อนๆนะตีลุกโอ้โหเขาลงไปนะครับม้าโคนเรือ โอ้โหจันหน้าขุนนะ พอได้พอได้นะสามตัวใหญ่เข้าหาขุนนะอย่างที่พี่เอกเขาว่าตีลุกเข้าไป เขาหลบไปทีนึงแล้วก็เบี้ยแทงขึ้นไปแล้วก็ม้าไปตีลุกเรือไปตีลุกโอ้ อย่างที่พี่เอกเขาบอกนะครับเนี่ยสามตัวใหญ่เข้าหาขุนนะครับต้องระวังให้ดี แต่นี้ก็แทงสกัดนะฮะไม่ให้เรือออกปิดไว้ ปิดไว้เลย เขาจะมาต่อเรือไหมมาต่อเรือเราไม่ยอมต่อนะครับเอามาตีลุกได้อีก เขาจะต่อไหม เขาจะทำอะไรเรานะฮะตีลุกแล้วก็เรือออกไปด้านข้างโอ้โห มันก็น่าจะเพียงพอนะประมาณนั้นนะใกล้เคียงนะครับ หมากกลับมานะครับ สู่เกมของเรา เอาเขาจะตีลุกกินเรือแล้วหรอ อย่างนี้ไม่ได้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะฮะผมว่า เอาเรือออกไปนะครับ ขุนไปไล่เรือดีกว่านะครับชิวๆดีกว่านะจังหวะนี้เขาเสียตาเดินนะเสียทีเดินแล้วพอเราได้ไล่เรือเนี่ยมันก็ จะทำให้เขาเสียจังหวะ แต่ตีลุกไปก่อนนะเผื่อเปิดลุกนะเผื่อจะเปิดลุกกินเรืออะไรแบบนี้นะว่าไปนั่นอีกนะฮะ ตอนแรกว่าจะติดเดี๋ยวค่อยไปติดทีหลังนะเอาแบบนี้ก่อน ตีไปก่อนตีลุกไปก่อน เขาอยู่ในอาณาเขตเราละโอเค แต้มนี้อย่างที่คิดไปเมื่อกี้นะครับ เอาเรือตีลุกไปแล้วนะมัน หมาตีลุกไปแล้วนะมันน่าจะดีกว่านะแต้มนี้ก็ เขาอยู่พื้นที่แคบๆแล้วครับ ก็ขุนมาติดไล่เรือไป นะนานตามแผน นะ กลับมาเขาเรียกว่า กลับมาเข้าแต้ม เดิม แต้มที่คิดไว้นะครับ ก็ใช้เรือออกมาด้านขวานะครับ ผมก็ได้จังหวะทีนะแต้มตรงนี้มันเรียกเป็นทีเดินนะ เดี๋ยวจะใช้เรือไปลุกสอดไส้คาราเมลอีกนะ ลุกกินโคนนะ เขาเอาเรือมาวางไม่ได้เรือต่อเรือไม่ได้มาวางขังหลังขุนไม่ได้เขาไปผูก โคนนะครับเพื่อนๆนะแบบนี้ เขาเดินออกลำบากนะครับก็ตีลุกให้เขาลงไปก่อน โอ้โห เอาอยู่ตาอับแล้วเอาโคนขึ้นไปก็ดีนะครับ โคนขึ้นไปก็ดีนะครับนะเบี้ยช้าหน่อย โคนขึ้นไปเลยนะ น่าจะจบนะครับเพื่อนๆนะเขาตีลุก 2-3 ทีนะฮะ และเรือลำหลังก็ใช้ไม่ได้นะครับ หลอดคอม้าด้วยนะครับ เขาตีลุกก็ลงนะครับลงนะเขาอยู่ตาอับแล้วนะครับเพื่อนๆนะตีลุกก็ขยับอีก ทีนึง ขยับขุน เราต้องขยับขุนอยู่ดี ก็ตีลุกเราก็ต้องขยับ ตีอีกไหม ก็ต้องตีนะเลิกตีไม่ได้เลิกตีเราเอาก็ตีอีก เอาเรือลำล่างตีนั่นนะนึกแล้วต้องตีไม่ผิดแล้วต้องทิ้งตัวแต่นี้ก็2ติดแล้วครับ นะมันติดเรือด้วยนะครับแล้วก็ตีไม่ได้ด้วย ตีไม่ได้ตัวเองก็มีโอกาสนะครับ ก็นะ น่าจะจบนะครับเพื่อนๆนะ ช่างยันก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมนะครับนะฮะลุกเข้าไปจนสวยงามอย่าลืมนะครับ นะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมนะครับตอนนี้ นะวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนอ้อสำคัญที่สุดนะครับคอมเมนต์มาคุยมาบอกมาเล่านะครับ แล้วก็มาคุยกัน เยอะๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย